เมื่อเพลงชาติไทย ดังไกลถึงต่างแดน เด็กชายผู้สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ เอฟ สาม คนแรกของประเทศไทย เติ้นทัศนพลอินทรภูวศักดิ์ จากเสียงเครื่องยนต์สู่แรงขับเคลื่อนแห่งชีวิต จากจุดเริ่มต้นแห่งฝันสู่เป้าหมายเพื่อคนไทยทั้งชาติ
ครับก็ตั้งแต่เติ้ลเกิดมานะครับก็ได้อยู่กับรถหรือว่ารถแข่งตลอดเวลาคุณพ่อก็แข่งอยู่ในรายการ Thailand Super Series อยู่แล้วนะครับแล้วตั้งแต่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกอยากลองครับแล้วก็ขอคุณพ่อไปลอง จำได้ว่าพอลองแล้วรู้เลยครับว่านี่คือเส้นทางที่เติ้ลจะเลือก บุคคลพิเศษของเติ้ลก็น่าจะเป็นคุณพ่อนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้เติ้ลเข้ามาอยู่ในวงการแข่งรถนะครับแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ไปสนามกับคุณพ่อนะครับได้แชมป์ที่บางแสนนะครับแล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่บนโพเดียมกับกับคุณพ่อนะครับครับก็จำได้ว่าเป็น moment สำหรับเติ้ลที่สำคัญมากๆนะครับในกีฬามอเตอร์สปอร์ตแล้วก็ทำให้เติ้ลยิ่งมั่นใจว่าจะเลือกเส้นทางสายนี้ครับ ครับก็ ยอมรับว่า มีการแข่งขันครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เติ้ลรู้สึกค่อนข้างท้อนะครับหลังจากการแข่งขันเกิดที่สเปนนะครับที่สนามชื่อมอเตอร์แลนด์ตอนที่เติ้ลอยู่ในรายการยูโรคัพสามนะครับการแข่งขันนั้นเติ้ลสตาร์ทการแข่งขันที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหากับตัวเครื่องของของรถนะครับทำให้เติ้ลต้อง retire ครับแล้วก็แข่งต่อไม่ได้ครับในจังหวะนั้นก็รู้สึกท้อมากคิดกับตัวเองว่าแข่งมาทั้ง weekend ซ้อมการ qualify ทำได้ดีมาหมดแต่ว่าสุดท้ายก็เกิดปัญหากับตัวรถซึ่งตอนนั้นรู้สึกท้อมากครับ พอกลับมาคิดทบทวนอีกทีก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในวันนั้นก็เป็นสิ่งที่เติ้ลได้เรียนรู้ครับแล้วก็กีฬาแข่งรถคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหลังจากนั้นก็จะจะสู้ต่อไปแล้วมีโอกาสข้างหน้าเสมอครับ โหตอนที่ผ่านเส้นนะครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้จบที่หนึ่งนะครับแล้วการที่เป็นตัวแทนประเทศไทยและเป็นคนไทยคนแรกที่ได้จบที่หนึ่งในฟอร์มูล่าสามนะครับก็ทำให้เติ้ลรู้สึกภาคภูมิใจมากๆครับที่ เอาผลงานนี้มาให้ทั้งครอบครัวทั้งประเทศแล้วก็แฟนๆชาวไทยที่เชียร์เติ้ลมาโดยตลอดครับ ครับหลังจากผลงานที่ดีครั้งนี้นะครับก็ ยังคงต้องหมั่นฝึกซ้อมครับพยายามมากขึ้นไปครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับคิดว่าเป็น step by step มากกว่าครับเก็บประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สร้างผลงานที่ดีครับเพื่อจะก้าวขึ้นไปสู่ความฝันสูงสุดของเติ้ลนะครับในกีฬาแข่งรถก็คือ Formula วันครับ ความสำเร็จในวันนี้นะครับที่ ได้มายืนในจุดนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมแล้ว support เติ้ลมาตลอดนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ครับที่ คอยสนับสนุนเติ้ลมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆชาวไทยนะครับที่คอยสนับสนุนเติ้ลมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงตอนนี้นะครับที่ คอยให้กำลังใจเติ้ล สู้ต่อไปครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆสปอนเซอร์นะครับที่ให้การ support กับเติ้ลในปีนี้นะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจในตัวเติ้ลนะครับรวมถึงทีมงานทุกๆฝ่ายครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ทุกเสียงเชียร์รวมเป็นหนึ่งเพื่อส่งต่อพลังให้เขา ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งต่อไป ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม